ติอะ คติ คติแปลว่าเที่ยงอะแปลว่าไม่ ถ้าคติเฉยๆก็แปลว่าเที่ยง อคติแปลว่าไม่เที่ยง คือจิตมนุษย์เนี่ยมันจะมีอคติอยู่ เขาว่ามันนะที่นี้ไม่ใช่ใครคือเราแหละมันก็คือเรา อคติจะต้องมีกับทุกคน ผู้ไม่มีอคติมีพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก นอกนั้นมีทั้งหมด อคติสี่เนี่ย โดยธรรมชาติจะต้องมีก็แต่ถ้ามันมีแรงๆเกินไปเนี่ยมันไม่ดี มีพอประมาณหรืออย่าให้มันมีก็จะมีสุข อคติสี่เช่นลำเอียงเพราะรักกัน คนที่เรารักนี่มันจะตั้งธงไว้เลยว่าทำอะไรถูกใจหมดเหมือนที่ตอนเรารักกันใหม่ๆเนี่ย ไม่เห็นกันวันเดียวก็จะตายเพราะถูกมัดพูดหลอกเองก็ถูกมัด เขาหลอกเองเองก็ดีใจมัดเพราะรักแล้วเนี่ย เมื่อคนรักเข้าไปแล้วนี่อคติลำเอียงมันจะเกิดเลย เหมือนลูกที่เรารักเนี่ยมันทำผิดดูหนารักมัดขึ้นไปโขกหัวพ่อหัวแม่จับ หัวพ่อจับ หูพ่อสองมือขึ้นคอได้ก็เฮียกับกับเฮียขนุกดี แต่คนอื่นมาจับหัวมึงตาย เพราะอคติลำเอียงพอรักเนี่ยอะไรดูดีหมด เมื่อรักเข้าไปแล้วให้อภัยได้หมด เหมือนคนที่เรารักทำผิด เหมือนผัวรักทำผิดเมียรักทำผิดเนี่ยกลับมาก็หายอภัยได้หมด ขอโทษลืมเสียเถิดผิดไปแล้วน้องผิดไปแล้วอ่ะผู้หญิงเมืองคนเนี่ยไปเที่ยวก็ผู้ชายจะเล่นจะเล่นไปเที่ยวให้เขาเอา พอกลับมาบ้านขอโทษ ผิดไปแล้วให้อภัยเธอเถอะ เอ้ามันรักก็ไปให้อภัยเสมอคนอื่นเขาไม่ให้อภัยแต่ถ้าคนรักกันให้อภัยนะ โดยธรรมชาติของสัตว์เมื่อรักเข้าไปแล้วเนี่ย มันพร้อมเลยที่จะให้อภัยในความผิดพลาดของคนที่เรารัก เสมอ แต่ถ้าคนเขาเฉยๆเขาไม่ให้อภัยเลยเขาเกลียดเลยชังเลย เพราะนั้นไอ้อคติคือความรักเนี่ย มันพร้อมจะให้อภัย แต่เพราะเหมือนความโง่อย่างหนึ่งของคนผู้หญิงบางคนยังช้ำแล้วช้ำเจ็บแล้วเจ็บอีกอยู่เรื่อยๆเพราะให้อภัยเสมอสำหรับที่รักเหมือนแม่เนี่ย เจ็บช้ำเสมอที่ลูกมันเคยทำผิดแล้วทำผิดผิดอยู่เรื่อยแล้วแม่ก็ให้อภัยเสมอ ก็ไม่รู้จะโทษยังไงเพราะแม่รักเข้าไปแล้วเนี่ยลูกจะเลวขนาดไหนพาไปติดคุกติดตาราง ขโมยของแม่ ด่า ไม่รู้จักบุญคุณ แล้วพ่อแม่ให้อภัยเสมอ เมื่อรักเข้าไปแล้วนี่เนี่ย ไม่เคยถือโทษโกรธเขาเลยเขาจะ ไม่เคยสนใจอกตัญญู แต่ตัวเองก็ให้อภัยเสมอเพราะนั้นในความรักนี่มันทำให้คนเอียงกันเทเร่เลย เขามีคุณธรรมไม่คุณธรรมไม่รู้แต่มันรักเข้าไปแล้วอ่ะ เพราะนั้นเมื่อรักเข้าไปแล้วนี่คุณธรรมมันหลบลี้หนีหายอ่ะ อยากนี่ก็ทำให้ ไอ้ความเที่ยงตรงนี่หนีหาย ความรักนี่เพราะศาลตุลาการเขาถึงห้ามให้ลูกมาตัดสินคดีความที่พ่อแม่เป็นจำเลย ศาลตุลาการถ้าเป็นพ่อแม่ก็ต้องตัดสินให้ลูกหลุดอยู่แล้วไม่ผิดเขาห้ามพ่อแม่เป็นศาลเป็นตุลาการ เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยรักเนี่ยมันทำให้เอียง คนที่เรารักมันตั้งธงไว้เลยทำอะไรถูกหมด คนที่เรารักทำอะไรถูกต้องหมด ไม่มีพิษพิษก็ปกป้องเอาไปปล้นเขาไปฆ่าเขาโอ้ย ที่จริงเนี่ยมันไม่ได้เลวปานนั่นดอกเพื่อนมันเอาพาไป ลูกเองน่ะไม่เคยเป็นนิสัยอย่างนั้นดอกมันอยู่กับบ้านมุมุมิมิเหมือนผ่าพับไว้แหละเพื่อนนั่นแหละมันจูงมันไป ไง เมื่ออคติลำเอียงพอรักนี่นะ มันจะเข้าข้างหมดทั้งเลยลูกเป็นหัวโปพาไปแหละเป็นหัวหน้าเขาเลิศไปเลยตอนไปทำเร็วๆ แต่พ่อแม่ก็ต้องปกป้องพ่อรัก พ่อแม่จึงเป็นศาลตุลาการจึงเป็น คือ เป็นโจทก์ เป็นทนายความแก้ต่างให้เขาเสมอ นี่รัก ถ้าเกลียด <coughs> มันตั้งธงไว้เลยกูเกลียดมึงอ่ะมึงผิดหมด มึงนั่งเฉยๆก็ผิดมึงพูดก็ผิดมึงขยับตัวก็ผิด มึงขยับตัวก็ มึงจ้องหาเรื่องกูเด มึงพูดขึ้นมามึงพูดคำเดียวก็ผิดผิดหูกู มึงว่ากูแหละเสียดสีกูแหละกระทบกูแหละถูกกูแหละ เพราะถ้าเกลียดกันเนี่ยมันไม่มีดี เหมือนคนเกลียดกันแล้ว ทำอะไรก็ผิดหมด เห็นเดินก็ผิดดูเขาทำเดินทัทวะน้อยหน้ากูหิวถีบมาเลยบางคนว่า เหมือนไปดูหนังอ่ะถ้าเราเกลียดคนไหนเนี่ยมันจะตั้งธงไว้เลยกูเกลียดจริงๆอีตัวนี้ตัวดัดดัดเกลียดเกลียดเกลียด จะเกลียดแล้วได้อะไรขึ้นมาก็ไปเกลียดเขาอ่ะ เกลียดแล้วมันจะตั้งธงไว้เลยว่าแกต้องทำผิด ฉันเกลียดแกแกต้องผิดแหละ ถ้าฉันรักแกแกต้องถูกแหละ เพราะนั้นอคตินี้มันมีในใจมนุษย์อยู่แล้ว มันจะเกลียดกัน พอเกลียดเข้าไปแล้ว โลกทั้งโลกไม่ดีหมด เพราะฉะนั้นอคติในจิตมนุษย์เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วธรรมะไม่ต้องพูด เมื่อมันรักเข้าไปแล้ว ความเป็นกลางไม่มี เมื่อมันเกลียดเข้าไปแล้วความเป็นกลางก็ไม่มี จะเลือกอะไรว่าเลือกตั้งเพราะมันเกลียดกับรัก ที่เป็นกลางๆไม่มีดอก แล้วบางทีก็รักมึงให้กูอะไรนะ500กูรักมึงแล้วว่าเอ๊ะ ถ้าอีกคนหนึ่งมาให้1,000มึงพันกูก็รักมึงเดียวว่าเอ๊ะก็เลยรักเงิน อันนี้ก็รักเหมือนกันแต่ว่า มึงให้500หน่อยเว้ยหมอเนี่ยให้1,000อย่างงี้แม่เอามึงแดะวะเด้ อคติมันเลยเอียงเพราะรักเงินไม่ใช่รักคนนะ คนน่ะช่างหัวแมงเด้อหมูหมากาไก่เป็นอะไรก็เอาแมงนั่นแหละใครให้หลายเอาแมงนั่นระวังนั้นนะ แต่บางคนก็เอามัดตังเอามัดแต่คนกูจะเอาของกูคนนี้แหละ แต่บางคนก็ได้คนไหนหลายกูเอาคนนั้นแหละว่า ก็เลยรักเงินมากกว่ารักคน บางคนก็รักหน้ารักตามาก และเอียงดูแต่หนาแต่ทำอะไรเพื่อหนาเพื่อตามมัด ไม่เคยดูใจไม่เคยดูทรัพย์ไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินก็ใช่ไหมบ่งมัด เพื่อให้ได้หน้าได้ตาเท่านั้นเองลำเอียงเพราะรักษาหน้ารักษาตา หน้าตาหนาตาเร่อขึ้นมาเป็นหนี้เป็นสินถ่วมหัว อันนี้ลำเอียงเพราะรักหน้าตา กลัวเขาจะว่ากลัวเขาจะติกลัวเขาจะนั่น แต่ตอนเดือดร้อนมันเขาไม่สนใจหรอก แต่กลัวไปคนที่หวาดระแวงกลัวเนี่ยลำเอียงเพราะ กลัวเขาว่าใช่ไหม ลำเอียงเพราะกลัว ลำเอียงเพราะกลัวเขาใหญ่เกินไปเขามีเกินไปเขาเนเองจะไปนั่นไม่ได้เขาใหญ่เขามียศมีเกียรติมีอำนาจมีชื่อเสียงเองพูดไม่ได้หรอก เงาะก็ลำเอียงเพราะกลัว เขาใหญ่เพราะยศเพราะอำนาจเพราะตำแหน่งเพราะหน้าที่เพราะ อายุเพราะความเป็นพ่อแม่พ่อแม่ทำอะไรเขาใหญ่เว้ยเองไม่กล้าดอกเลย บางทีพ่อแม่ก็ทำผิด แต่ลูกที่ด้อยกว่าก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัว บางทีพ่อแม่เอ้ยกูเป็นพ่อแม่กูถูกเว้ย เอาข่มมัน เขาเนี่ยไอ้ลูกมันกลัวมันก็เลยไม่กล้าแสดงออกเหตุผลอะไรเลย เลยปกครองเป็นเผด็จการก็นี่พอพูดไปปุ๊บก็จากแจกแจกใส่มัน มันก็เลยไม่ต้องมีหัวคิดลูกก็เลยไม่มีหัวคิดมีหัวไปเดิน ตามรอย แต่บางคนมันก็ดันทุรังอ่ะพอดันมากๆมันก็ไม่เชื่อ มันเกลียด มันก็แอนตี้เขานี่ พอใส่อารมณ์กับมันมามันแอนตี้ เพราะนั้นลำเอียงเนี่ยมันน่ากลัว ลำเอียงเพราะกลัว บางทีเอาอำนาจบาดใหญ่มาข่มเหงรังแกเอากฎมงกฎมาแต่ใจมันก็เวรภัยศัตรูเกลียดชัง เพิ่มมากขึ้น ลำเอียงเพราะกลัวเนี่ยไปเพิ่มแรงกดดัน ทำให้พยาบาทอาฆาตจองเวร ไม่มีรักกันจริง ไม่มีซื่อสัตย์ต่อกันจริงไม่บริสุทธิ์ต่อกันจริงยิ่งไป ใช้ข่มเหงรังแกกันมากๆให้กลัวเนี่ยมันยิ่งเกลียดกลัวก็เกลียดมาคู่กัน เพราะกลัวปุ๊บลำเอียงเพราะกลัวมันจะเกลียด ลำเอียงเพราะกลัวไม่มีรัก เพราะนั้นบางคนเข้าใจว่ามีอำนาจบาดใหญ่แล้วจะทำให้คนกลัวแล้วดี ไม่ใช่อ่ะ กลัวแต่เขาเพิ่มความเกลียดชังขึ้นมาเลยเวรเกลียดมัน พอมันล่มสมน้ำหนามันกูอยากให้มันชิบหายไปตั้งนานแล้วเหยียบซ้ำเลย เพราะนั้นลำเอียงเพราะกลัวเนี่ยไม่ใช่ว่าดี คนลำเอียงก็ไม่ใช่ว่าดี คนไปข่มก็ไม่ใช่ว่าดี เพราะไม่จริงใจต่อกันทั้งคู่อยากให้มึงยอมรับกูก็ข่มมึงเสีย เหมือนกับเมียที่ข่มผัวแก๊กแก๊กแก๊กไม่ใช่ว่าดีไม่ให้เกียรติ ผัวที่ข่มเมียแก๊กแก๊กก็ไม่ใช่ว่าดีไม่ให้เกียรติ เพราะนั้นการข่มเหงรังแกกันไม่ใช่ดี การให้เกียรติกัน คือดี เห็นมันมีนิดเดียวนะไม่ลำเอียงก็คือให้เกียรติ ไม่ข่มไม่รังแก ให้เกียรติอันนี้ดี เพราะนั้นลำเอียงเนี่ยเป็นตัวเลวเลย มันทำให้คนเลวได้ง่ายๆเลย มันทำให้คนที่หาความเป็นกลางเป็นธรรมไม่ได้เลย ลำเอียงเพราะกลัวก็ไม่เป็นธรรม ลำเอียงเพราะโง่ มันโง่มันไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกเลยเอียง เพราะว่าอะไรก็เฮตามเข้าไปเฮตามเข้าไปเฮตามเข้าไปเขาบ้าก็บ้าตามไปเขาหลงงมงายก็งมงายตามไป ลำเอียงเพราะโง่ เอียงเพราะมันโง่นี่จูงไปง่ายเกิน จูงไปทางไหนก็ได้จูงไปไหนเสียงเขาจูงก็ได้เงินจูงก็ได้อะไรจูงก็ได้เพราะมันโง่ เพราะโง่นี่มันจูงไปได้หมดรอบทิศทางหัวนี่ไม่มีตัวหัวตัวเองหัวนี่คอหันติ้วเลย หัวหันได้รอบตัวเลย เพราะลำเอียงเพราะโง่ ถ้าลำเอียงเพราะโง่นี่หัวมันจะหันเอียงไปหมดเขาเอียงไปทางไหนเหมือนเสาที่ปักในเลนน่ะโยกไปทางไหนก็ไปโยกไปทางขวามันก็ไปโยกทางซ้ายมันก็ไปโยกทางหน้าก็ไปทางหลังก็ไป ลำเอียงเพราะโง่มันจะเหมือนเสาที่โยก คลอนเอียงไม่ตรงไม่เที่ยง คนพวกนี้ไม่มีหลักของตัวเองมักจะถูกโยกตลอดเวลา จนไม่มีหลักยืนหลักยึด เขาเป็นคนที่อ่อนแอเกินไป จึงลำเอียงเพราะโง่ กลัวรัก ชัง คราวนี้เที่ยงคติที่เที่ยงคือมีธรรมมันเที่ยงแท้ เที่ยงแท้ก็มีเมตตาธรรมมีสัจธรรม ยังเรียกไปคนมีสัจจะคือความจริงคนเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแล้วมันมีคนเที่ยงตรงเที่ยงธรรม ให้ดูผลงานคำพูดเขาการกระทำเขาความคิดเขามันตรงกันไหม ถ้าความคิดเขากับคำพูดเขาตรงกันคนคนนั้นตรง ถ้าคำพูดกับเขา คำพูดเขากับการกระทำของเขามันต่างกัน เพี้ยน เขาทำอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง พูดอย่างดีดีแต่การกระทำเลวๆเพี้ยน เพราะนั้นการกระทำกับคำพูดกับความคิดกับคำพูด ความคิดกับการกระทำ มันต้องตรงกันจึงเรียกว่าคนดี คนดีคนตรงเขาต้องดูตรงกายตรงวาจาตรงใจตรงสามตรงเนี่ย คิดตรง ต้องทำตรงเหมือนคิด พูดตรงต้องทำตรงเหมือนคำพูด ไอ้พูดดีดี แต่การกระทำเลวเขาเรียกปากหวานก้นเปรี้ยวพูดหวานหวาน บางคนนี่ผู้หญิงบางคนนี่ พ่อมึงพ่อมึงหวานหวานแต่ไม่จริงเนี่ย หลอกใช้กันจนผู้ชายเงาะหม้อตายเลย ผู้ชายบางคนพอเมียผู้ดีเงาะทำงานตายค้าที่ขายขอรอเลยดิ คือไม่ตรง โอ้ยก็มากพูดหวานก็ใช่พอประมาณเดี๋ยวเป็นเบาหวานไตโหง เค็มก็พอประมาณเผ็ดก็พอประมาณ มากเกินไปไม่ได้เปรี้ยวก็พอประมาณหวานพอประมาณมากเกินไม่ได้เพราะนั้นอคติต้องไม่แล้วก็ อคติที่มันเกิดไม่ได้ต้องมีปัญญากรอง มันใช่ไหม ถูกไหม กาลเวลาจะเป็นพิสูจน์คน เราพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครดีใครเล็กว่าผมเป็นคนดีครับเลือกผมเถอะครับผมเป็นคนดีซื่อสัตย์ซื่อตรงเลือกผมจะรับใช้พี่น้องมันก็พูดไม่ได้ แต่ใจเหมือนหมานี่ก็มีเอาแต่กระเพาะมันเองอ่ะพวกมันเองพรรคมันเองกลุ่มมันเองฮะ มันพิสูจน์ได้โดยกาลเวลาบางคนน่ะ แต่ถ้าลำเอียงมันไม่กาลเวลาก็พิสูจน์ไม่ได้เพราะมันเอียงเข้าไปแล้ว กาลเวลาพิสูจน์คน เวลาพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลาพิสูจน์นิสัยใจคอคน คนยังไม่ได้ลาภไม่ได้ยศไม่ได้สรรเสริญนิสัยยังซึ่งเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแต่พอลาภยศสรรเสริญเข้าไปมันเลวทันทีเลย พอมีเงินมีทองไปเลวเลวเลยคนนั้นลืมมัดลืมพ่อลืมแม่ลืมพี่ลืมน้องลืมญาติยะโสโอหังจองหองพอได้ยศขึ้นมาลืมมดยะโสโอหังจองหอง พอได้สรรเสริญขึ้นมายกย่องมาบามัดลืมจองหองพองขน นี่คือทำให้คนเลวคือลาภยศสรรเสริญ ที่ทำให้คนเอียงทำให้คนเสียศูนย์ ถ้าคนถูกลาภยศสรรเสริญก็คำงำแล้วยังไม่หวั่นไหวได้นั่นคือคนดี ให้ดู โลกธรรมแปดครอบงำเขาแล้วเขาหวั่นไหวไหม จะดูคนดีหรือเลวให้ดูตรงนี้ พอได้ยศขึ้นมาแล้วเขาหวั่นไหวไหมเขาได้ลาภขึ้นไหมหวั่นไหวไหมเสียศูนย์ไหมตรงไหมเที่ยงธรรมไหม ตัดสินพูดจาเที่ยงธรรมไหมตรงไหม เอียงไหม เราดูคนเราจะต้องฟังแล้วเข้าใจลำเอียงไหมถ้าลำเอียงเพราะเกลียดเราชังเราอิจฉาเราก็พูดอย่างนึง ปรารถนาดีมุ่งร้าย พูดดีเหมือนปรารถนาดีแต่จิตมุ่งร้ายก็มี เพราะนั้นเราต้องดูให้ถึงเจตนาของคน ทำดีสู้ไม่ได้แต่ก็เหยียบก็มี เห็นจากคนอื่นจะดีขึ้นไปก็ดึงหางไว้ก็มี เพราะนั้นมนุษย์อยู่ในโลกนี้อยากจะดูว่าใครดีไม่ดีให้ต้องดูตรงนี้ เที่ยงต่ำเที่ยงธรรมเที่ยงตรง มาตรฐาน ถึงเขาได้อะไรมาแล้วได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญเขายังรักษาระดับมาตรฐานเดิมๆไม่หวั่นไหว ทำตัวติดดินเสมอ ไม่ใช่พอได้ลาภเพื่อมาลืมมัดลืมเนื้อลืมตัวยโสโอหังจองหองไอ้นั่น มันเปลี่ยนแปลงถ้าถามว่าอย่างนั้นเป็นปกติเป็นธรรมดาคนที่ได้ลาภยศสรรเสริญ เยินยอแล้วหลงลืมตัวน่ะธรรมดา คนที่ได้ลาภยศสรรเสริญแล้วไม่ลืมตัวผิดธรรมดา คนคนนั้นจะต้องต่อสู้ กับความไม่หวั่นไหวได้เขาโยกเขาคลอนแล้วไม่หวั่นไหวคนนั้นเก่งเขาโยกเขาคลอนหวั่นไหวโอ้ยธรรมดาเหมือนขึ้นต้นไม้ เหมือนขุนต้นอะไรที่มันน้อยๆแล้วหมู่กันโยกทางล่างโอ้ยแม่งโอ้ยอย่าไปโยกกูจะตกแล้วกูจะตกแล้วธรรมดาคนเสียวจะตกจากต้นไม้ถูกโยกอะธรรมดา แต่คนถูกโยกคือต้นไม้แล้วทำเฉย ไอ้นั่นพิธรรมดา มนุษย์เกิดมาในโลกนี้ได้ลาภยศสรรเสริญแล้วไม่หวั่นไหวไม่มีลำเอียง ยังเที่ยงตรงอยู่ได้ นั่นคือคนทรงตัวผิดธรรมดา เขาพูดขัดหูขัดตาขัดใจยังรักษาความเสงี่ยมอยู่ได้ หน้าตายังรักษาความแต่ถ้าพอเขาพูดขัดปุ๊บตาออกปั๊บหูออกปุ๊บหน้าแดงปั๊บปากสวนปุ๊บ ธรรมดา ถ้าเห็นแล้วยังไม่หวั่นไหวได้แปลว่าผิดธรรมดา คนคนนั้น เป็นคนที่มีธรรมธรรมคือความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม โยกคลอนก็ไม่หวั่นไหวเพราะนั้นอคติสี่จะต้องใช้ความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเข้ากำกับ มันจะเอียงไม่ได้ ถ้าเอียงแล้วเสียศูนย์เหมือนบ้านเอียงขาเอียงตาเอียงใจเอียง รถที่มันเสียศูนย์มันเอียงเอียงเนี่ยเขายังใส่ไอ้ตัวถ่วงไง เพราะนั้นเอียงไม่ได้มันกินไปขางเดียวซึกขางเดียวหมด ยางนี่มันซึกขางเดียวเขาต้องไปถ่วงล้อกัน ทุกอย่างเอียงและพิษหมดบ้านเอียงอ่ะ สิ่งก่อสร้างเอียง ลองดูดิ สิ่งก่อสร้างเอียงมันไม่เที่ยงไม่ตรงไม่มาตรฐานเดี๋ยวก็พังชิบหายหมดอ่ะ เพราะนั้นเอียงไม่ได้อคติเป็นตัวทำลายคุณธรรม แม่พ่ออาคติรักลูกไม่เท่ากัน มีเรื่อง แบ่งสมบัติได้ไม่เท่ากัน ในเรื่อง อคติอ่ะ สถาบันศาลตุลาการไม่เที่ยงธรรม เอียง เพราะกลัวผู้อำนาจบาตรใหญ่ไม่เท่ากัน ต่อไปมันก็เสียความเชื่อถือนับถือจากสังคม มันโยกคลอนตัวมันเอง ลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะเงินลำเอียงเพราะอำนาจบาตรใหญ่กลัวเขา เมื่อเอียงขึ้นมาแล้วมันทำให้บ้านเมืองล่มจมชิบหายความเชื่อถือวิบัติ สถาบันใหญ่ๆถ้าทำตัวให้เอียง มัวเมาหมกมุ่น มันเสียความเคารพนับถือจากสังคมต่อไปก็ล่มสลาย ล่มสลายเพราะไม่เที่ยงธรรมไม่เที่ยงตรง ถ้าเที่ยงธรรมเที่ยงตรงเมื่อไหร่เป็นปูชนียบุคคลเมื่อนั้น เพราะนั้นลำเอียงเป็นตัวทำลายล้าง สังคมโลก จิตใจมนุษย์ อยู่ไม่เย็น ถ้าเที่ยงธรรม อยู่เย็น เป็นสุข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทุนังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชโต สเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนุจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ไอ้นิ้วก็รับแม่ก็พูดกับพ่อ โบกรถออกจากบ้านพ่อลูก บางทีก็ไม่กล้าพูดกับพ่อ แม่ไปทำงานได้ไปนู่นนะไปทำแต่4 ทุ่มมา4 ทุ่มได้กี่ร้อยทำก็พ่อได้กี่ร้อยนะโง่ร้อยโง่ตา ไม่กล้าพูด กลัวขับรถออกจากซอยพ่อกูแอบได้ยิน กูแอบได้ยินเรื่องนี้ต้องมองมองต่อกูต้องมองหน้าเขาหรอก แต่ว่าเอียงรักลูกตัวเองไม่หลายแต่ว่า พ่อเจ้าต้องอยู่ ถ้าว่าเอียงหลายโดน แม่มันลูกทำนี้ ก็เป็นไป
ไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหมไม่ใส่
ไม่เอาข้าวเหนียวเนื้อหัวแล้วหนักเมื่อไหร่ ร้องทำเนี้ย ร้องเพลงหนัก แต่ว่า มันนุ่มหวาน แตก หัวเป็นน้ำ
มันนุ่มมันนุ่ม รสของมันเอง วนไปวนไป วนไป มันหวานนะ แข็งมาก เราก็ต้องกิน แก่ มันอ่อนมันแบบ ไม่อยู่บ้านเลย